ถือว่าแอบพลิกล็อกเล็กๆเหมือนกันนะครับที่สเปอร์เปิดหัวซีซั่นใหม่ด้วยการพ่ายแพ้คาบ้านต่อเอฟเวอร์ตันไป1-0แต่ถ้าใครได้ดูเกมก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามึงสมควรแพ้จริงๆเพราะเอฟเวอร์ตันของอันเชเล่นได้โคตรเท่ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาเก็บตกประเด็นหลังเกมนัดนี้กันหน่อยว่ามันมีดีอะไรน่าสนใจกันบ้างเริ่มจากการจัดทีมเกมนี้โชเซ่มูรินโญ่กุนซือฝีปากกล้าของสเปอร์ส่งแมตต์โดเฮอร์ตี้กับปีเอลเอมิลฮอยสเบิร์ก2นักเตะใหม่ลงสนามเป็นตัวจริงส่วนตัวหลักนอกนั้นอยู่กันครบแนวรุกจัดจ้านก็มีทั้งลูคัสมูราซองเฮืองมินเดเล่อาลีและแฮร์รี่เคนขณะที่ทางฝั่งทอฟฟี่บลูของคาร์โลอันเชลอตติก็ไม่น้อยหน้าจัด3กองกลางตัวใหม่ที่เพิ่งสอยเข้ามาร่วมทีมหมาดๆลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกันหมดไม่ว่าจะเป็นฮาเมโรดริเกสอัลลันอับดุลไลดูกูเร่ชนิดที่ว่าไม่กลัวจะไม่เข้าขาส่วนเกมรุกก็ฝากความหวังเอาไว้ที่ริชาร์ลิซอนกับโดมินิกคลาเวิร์ตเลวินเรื่องต่อมาครึ่งแรกสูสีไก่ดูดีกว่านิดหนึ่งก่อนเกมการแข่งขันในฐานะเจ้าถิ่นนะครับก็ถูกยกให้ดูเหนือกว่าทอฟฟี่บลูอยู่เล็กน้อยซึ่งพอเริ่มเกมมามันก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆสเปอร์เป็นฝ่ายครองเกมหาจังหวะเข้าทำได้ดีมากกว่าซึ่งก็ต้องชมจอร์แดนพิกฟอร์ดด้วยนะครับที่ครึ่งแรกเซฟสวยๆมา2หนในจังหวะแรกนั่นคือจังหวะยิงของเดเล่อาลีแล้วก็ของแมตต์โดฮาตี้ส่วนทางเอเวอร์ตันนะครับก็มีหือมีอือจากจังหวะหลุดเดี่ยวแต่หลบอุโกยอริสของริชาร์ลิซอนแตะหน้าปากประตูโล่งๆพี่แกดันร้อนรนรีบยิงเหินไปข้ามคานซะอย่างนั้นอีกจังหวะก็คงเป็นการยิงไกลลูกถนัดของฮาเมสที่เฉี่ยวเสาออกไปสุดท้ายจบครึ่งแรกแบบสเปอร์เหนือกว่านิดๆแต่สกอร์ยัง 0-0 อยู่ครึ่งหลังหนังคนละม้วนทอฟฟี่นวดยับเริ่มครึ่งหลังมาน้ำมูตัดสินใจถอดเดเล่อาลีออกและก็ส่งมูซาซิโซโก้ลงมาเล่นแทนหวังว่าจะแพ็คแดนกลางให้แน่นขึ้นตัดจังหวะสวนกลับของเอเวอร์ตันซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่เป็นการแก้เกมที่ผิดพลาดหรือไม่เพราะครึ่งหลังนั้นมันเหมือนหนังคนละม้วนเอเวอร์ตันเล่นได้ดีกว่าแบบชัดเจนและก็มาได้ประตูขึ้นนำจนได้จากลูคัสดีเปิดฟรีคิกทางฝั่งซ้ายย้ายไปหน้ากรอบเขตโทษไปให้โดมินิกคาร์วอร์ดเลวินขึ้นตัวเทคโขกเน่งๆเข้าประตูไปนาทีที่ 55 อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะโดนนำในรังเหย้าของตัวเองแต่น้องไก่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนำซ้ำยังเป็นทอฟฟี่ยังบุกบี้ขยี้แลกหวังจะเอาประตูสั่ง 2-0 ให้ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้โอกาสเปลืองไปเองโดยเฉพาะเจ้าริชาร์ลิซอนที่ขยันยิงเองเหลือเกินเพื่อนว่างหลายจังหวะไม่ยอมจ่ายยังดีที่ท้ายสุดแล้วทีมบุกมาเก็บ3คะแนนได้สำเร็จและมันก็เป็นครั้งแรกในรอบ8ปีที่เอเวอร์ตันสามารถเอาชนะสเปอร์ได้แถมเป็นการบุกขย่มถึงถิ่นอีกต่างหากเรื่องต่อมาฮาเมสเปิดซิงด้วย Man of the Match 22 ล้านปอนด์คือค่าตัวที่เอเวอร์ตันยื่นไปสู่ขอฮาเมโรดริเกสมาจากเรอัลมาดริดซึ่งใครๆก็มองว่าโคตรถูกสำหรับนักเตะระดับนี้ที่เมื่อก่อนนะครับผมค่าตัวน่าจะแตะหลัก 80 ล้านปอนด์แถมตอนนี้อายุแค่ 29 ปีตำแหน่งกองกลางแบบนี้ใช้งานต่ำๆ3 ปีแน่นอนซึ่งนัดนี้นะครับผมเปิดซิงฮาเมสก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังมีของอยู่ดาวเตะทีมชาติโคลัมเบียแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันเหนือชั้นการวางบอลยาวที่แม่นยำรวมถึงการยิงไกลหนักข้อที่หวังผลได้เขาสร้างสรรค์โอกาสทองให้เพื่อนในเกมนี้ได้ถึง5รอบซึ่งถือเป็นนักเตะคนแรกที่ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกและก็สร้างสรรค์โอกาสได้มากมายขนาดนี้นับตั้งแต่ที่อเล็กซิสซานเชสทำไว้กับอาร์เซนอลเมื่อสิงหาคมปี 2014 ในฟอร์มที่โดดเด่นขนาดนี้มันก็ไม่แปลกนะครับที่เจ้าตัวได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ของค่ำคืนวาน เรื่องต่อมาน้ำมูเสียสถิติ ความพ่ายแพ้ของสเปอร์ในนัดแรกของซีซั่นใหม่นี้นะครับผมทำให้โชเซ่มูรินโญ่ผู้เป็นกุนซือเสียสถิติไม่เคยคุมทีมไหนแพ้ในนัดเปิดซีซั่นลงไปเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้ 18 ครั้งนะครับน้ำมูพาทีมของเขาคว้าชัยได้ 11 เสมอ 7 ยิ่งไปกว่านั้นนะครับสเปอร์ไม่เคยแพ้คาบ้านให้เอเวอร์ตันมาตั้งแต่ปี 2008 ซึ่งตอนนั้นยังเป็นแฮร์รี่เรดแนปคุมทีมอยู่เลย และแฟนๆของสนามนะครับคิดว่าทอฟฟี่สตาร์สวยแบบนี้ปีนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรบ้างและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมาก่อนเลยให้เราหน่อยนะครับ